สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่ส้มเอากระรอกน้อยนะคะมาฝากพอดีขับรถผ่านมาแล้วแม่ส้มก็จะเห็นเขาเนี่ยอยู่หัวปีกับกล้วยต้นเนี้ยตลอดเลยเพื่อนๆแล้วแม่ส้มคิดว่าเออเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเจอก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะอันนี้แม่ส้มเคยเลี้ยงด้วยนะกระรอกแบบเนี้ยเขาอยู่กับเรานานมากๆเลยล่ะค่ะท้องฟ้าสวยมาก วันนี้หลังจากไปชมกระรอกแล้วนะกลับบ้านมาค่ะเราก็มาชมต้น ดอกแคน้อยของเราจ้ามีรังนงรังนกเต็มไปหมด แล้วก็เห็นสาวน้อยคนนึงค่ะกำลังถือถังนะคะ <laughs> ถังข้าวโพดของโรงหนังค่ะ เอ่อมาเด็ดดอกแคนะคะ เพื่อที่จะเอาวันนี้แม่ส้มจะทำแกงส้มดอกแคค่ะ สาวน้อยในดงดอกแคนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ ตั้งชื่อว่าสาวน้อยในดงดอกแคค่ะ นี่ เอ่อดอกแคกับ สาวน้อยคนนี้ยังสับสนอยู่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะสวยกว่าใครนะคะ สั่งให้ยิ้มก็ยิ้มด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> สั่งอะไรทำหมดนะคะ <laughs> ชอบ
ตรงเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
มันได้น้อยอะไร
เขาสามยอดเขาไอเนี่ยนะ
เนี่ยเข้าทำน้ำจ้ำนะ
หลวงปู่เรืองอ่ะ
เออ หลวงปู่ขี้เถ้าอ่ะ
หลวงปู่เรืองมันลุก
แต่เข้าทาง ฤาษีขี้เถ้า
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
หนูเห็นรอยอยู่
อย่างฤาษีขี้เถ้าไม่ได้ไปหาเจองูจงอาง
มันมีงูจงอาง
เหรอ
งูมีงูน่ากลัว
นั่นแหละ ที่ที่ถ้ำอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
จ้า
ก็เขาต้องโดนกันมา
วันนั้นหนู วันนั้นหนูไปอ่ะ
ถ้าใครจะไปหาบอกเขาด้วยนะ
ไม่ต้องเข้าไปใน
เขาไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละในนั้นน่ะ
โดนมาจริงๆนะ
มันมีงูมันมีถ้ำงูในนั้นน่ะ
งูจงอางแม่แม่เบี้ยก็โดนมา
เขามีคนโดนแล้วนี่
เออ
ไม่อยากตำส้มเหรอ
เหอะ
แวะเมาท์มอยกับแม่ค้าขายหน่อไม้เนาะเขาไปเก็บหน่อไม้มาค่ะ แวะเมาท์มอยนิดหน่อยแล้วก็มานี่จ้ามาร้านพริกแกงร้านของพี่โจ้นะคะ ที่ตลาดนัดศรีรัญญามาซื้อพริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงส้มค่ะ หลังจากนั้นก็กลับบ้านมาค่ะ นี่เนาะเด็กๆก็ต้องคู่กับของพวกนี้มั่งล่ะค่ะ ไก่ทอดมั่งนักเก็ตมั่งแม่ส้มก็ทำค่ะ เขาอยากกินอะไรก็ทำให้เขากินนะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดเกลือจ้า แล้วก็อันนี้คือเป็นเนื้อปลา เนื้อปลาเผาเนี่ยแหละค่ะ มันเหลืออยู่แม่ส้มก็เสียดายก็เลยเอามาดัดแปลงทำเป็นแกงส้มดอกแคใส่เนื้อปลา แล้วก็ใส่พริกแกงใต้ ใส่มะละกอ แล้วก็ ใส่หัวไชเท้าค่ะ อันนี้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงเนี่ยค่ะ กับเนื้อปลาที่เรา อ่าโขลกไว้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ กะปินะคะ แม่ส้มจะใส่เป็น เอ่อน้ำปลาร้าแทนค่ะ นี่จ้ะก็เอามะละกอกับหัวไชเท้านะคะ มาปอกค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็หั่นหั่นแบบนี้เลยเพราะว่ามะละกอเนี่ยไม่มีเม็ดเลยค่ะไม่มีเม็ดนะคะแม่ส้มก็หั่นแบบนี้ไปเลยเพื่อนๆเสียดายมันไส้มันก็กินได้นะคะตอนแรกนะเราก็ต้องก็ต้องล้างก่อนล้างแล้วก็ แล้วก็หั่นเขาหั่นก็ไม่ต้องล้างแล้วค่ะเพราะว่ายางมะละกอเนี่ยเพื่อนๆเวลาที่กินเข้าไปแล้วบางทีมันก็มีประโยชน์นะคะถ้าเอาไปแม่จุกอะเคยเอามะละกอไปต้มกับกับชาค่ะก็จะเป็นชามะละกอเขาบอกว่าช่วยล้างลำไส้แม่ส้มก็เลยล้างก่อนแล้วก็เอามาหั่นแบบนี้ได้เลยจ้ะอันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพริกแกงเราก็จะใส่เกลือลงไปและอันนี้คือกระดูกปลาค่ะกระดูกปลาเทโพที่แม่ส้มไปซื้อจาก ชัยนาทนะคะเพื่อนๆและอันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะเหยาะน้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ ใส่หัวไชเท้ากับมะละกอลงไปนะคะ แล้วก็รอค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะก็เป็นหน้าตาของแกงส้มแม่ส้มนะคะแล้วก็แม่ส้มก็จะใส่อันนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆใส่ไข่ไข่ปลาสวายเนาะใส่หน่อยเดียวค่ะเดี๋ยวกินไม่หมดนี่ไข่ใสมาก เอาจริงแกงส้มหม้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ชิมเพราะว่ารสชาติจัดจ้านมากๆเดี๋ยวแม่ส้มก็ ต้มทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยใส่ดอกแคอันนี้ใส่ดอกแคแล้วเพราะว่าดอกแคเขาสุกง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาววันนี้ไม่ใส่น้ำมะขามนะคะใช้น้ำมะนาวแทนค่ะรสชาติจะได้จัดจ้านนี่จ้ะเสร็จแล้วแกงส้มดอกแคใส่มะละกอใส่ไข่ใส่ทุกอย่างเลยจ้าเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาเมนูแซ่บอีกแล้วค่ะ เมนูตำส้ม ตำส้ม แกงส้ม แล้วก็ เอ่ออะไรนะ ปลากระป๋อง มีหน่อไม้ด้วย หน่อไม้ซื้อมานะคะ ถามแม่ค้าว่าซื้ออ่าไปเอามาจากไหนเยอะมาก เขาบอกมาจากแถวเขา เขาแถวน้ำจัน ที่เราไปกันนะแม่เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปเจอถ้ำอ่ะมีงูจงอางด้วยนะในถ้ำอ่ะ มีข้าวไข่เจียว <coughs> มีข้าวไข่เจียวด้วยนะคะ หอมแดงอร่อย ฉุนจมูกดีจังเลยค่ะ แกงส้ม น้องเวย์ชอบมาก บอกอร่อยมาก แม่ส้มก็ชอบค่ะ ใส่กระดูกปลาด้วยนะคะ ก้าง ไข่ค่ะ ปลา ปลาเทโพค่ะ หนังมันกรึบๆยังอะ กินข้าวกับส้มตำจ้ะ เพื่อนๆชอบกินกันไหมคะ ข้าวกับส้มตำ แม่ส้มชอบเนาะกินข้าวเหนียวแล้วมันมันไม่ค่อยอิ่ม ยุง อร่อย กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ